สวัสดีครับผมนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนอัปเดตห้องเก็บของ นะครับที่ ทำในห้องในโรงรถครับผม นะฮะ ฉาบแล้วนะครับบางส่วนนะครับตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างนะครับ หน้าต่างที่ผมใช้เป็นอลูมิเนียมหน้าต่างกระจก นะฮะ นี่แล้วก็ประตูตัวนี้เป็นประตูไม้แล้วก็จะทำตัว ประตูเหล็กครอบอีกทีนะครับ ความสูง 2 เมตรกว้าง 80 นะครับตัว standard ทั่วไปนั่นแหละนะฮะ ด้านในเก็บฉาบเรียบร้อยหมดแล้วครับผม ก็เหลือปูกระเบื้องกับทำตีฝ้าข้างบน ว่าจะใช้เป็นฝ้าแผ่นเรียบครับ มาดูหน้าต่างกันหน่อยนะฮะ บางทีแบบห้องเก็บของทำไมหน้าต่างใช้ดีเหมือนเป็นบ้านเลยนะฮะก็แน่นอนว่าที่เคยบอกว่าจะใช้ เอาไว้มานอนด้วยนะครับและอีกอย่างเป็นอลูมิเนียมกระจกเนี่ยมันเวลาฝนตกอะไรมันไม่บวมนะครับสังเกตถ้าเป็นพวกหน้าต่างไม้นะครับมันก็จะฝนตกความชื้นมันก็จะบวมปิดยาก รูเริ่มเสียบไม่เข้าอย่างเงี้ยครับ ก็เอาดีๆไปเลยนะครับแล้วก็อนาคตอาจจะใช้ในการทดสอบแอร์ด้วยนะครับห้องนี้ ทดสอบแอร์ใช้ในระบบโซลาร์เซลล์นะฮะ หน้าต่าง2บานครับฝั่งข้างใน ฉาบแล้วก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะฮะ แม่กับพี่แดงครับพี่แดงมารับแม่นู่นครับผม เรียบร้อยนะฮะ ความกว้างนะครับความกว้างแนวนี้ กว้างตัวนี้3 เมตร 20โดยประมาณยาว5 เมตร 70นะฮะก็ยาวใช้ได้เลยนะครับเป็นห้องนอนห้องหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าผมใช้เป็นห้องเก็บของนะครับห้องนั่งทำงานนะฮะ ตัวนี้บานประตูตอนแรกว่าจะใส่เป็น PVC แต่ว่าผมเนี่ย ไม่ได้ซื้อวงกบของชุดนี้มาด้วยมันเลยใส่ไม่ได้นะฮะแต่เป็น PVC ก็ต้องซื้อวงกบของ PVC อันนี้ไม่เป็นไรผมจะทำครัวใส่ประตูครัวอยู่แล้วนะเก็บไว้ใส่ครัวนะครับเดี๋ยวจะเอาประตูไม้มาใส่ตรงนั้น ฝั่งนี้นะครับมองไปก็จะเห็นสระน้ำครับผม เห็นบ้านนะครับ กำแพงด้านนี้นะครับเหลือ ยังไม่เสร็จนะครับเหลือกำแพงเดียวนะครับนี่ ช่างเขา โป๊ปูนไว้นะฮะ ฝั่งนี้เสร็จหมดแล้วครับผม ทาสีเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ แล้วก็เหลือข้างบนตัวนี้จะตีเป็น บังด้วยไม้ฝาเชอร่านะครับตีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นว่ากันสาดด้านบนแล้วกัน <laughs> พอไม่ตีมันก็สาดนะแล้วแต่ใครจะใช้ตัวนี้เป็นสมาร์ทบอร์ดก็ได้ไม้ฝาเชอร่าก็ได้นะแต่ว่าผมซื้อไม้ฝาเชอร่ามาแล้วนะครับ ของแพงครับผมนะครับตอนนี้แผ่นละ80 บาทเลยหน้า6ไม้ฝาเชอร่านะฮะ ตรงห้องเก็บของอ่ะจะตีเป็นไม้ฝานะครับแล้วก็ยาวไปนู่นอ่ะจะเอาแค่สมาร์ทบอร์ดพอนะครับเพราะว่าต้นทุนมันถูกกว่าอีกอย่างก็คือ อยากได้ไม้ฝาแค่ห้องเก็บของนะครับฝั่งนั้นก็ ตีเป็นสมาร์ทบอร์ดเอานะฮะ เชอร่าซื้อมาแล้วนะครับตัวนี้หน้า6นะฮะ ห่อหนึ่งจะมีอยู่5แผ่นเอามา15แผ่นก่อนนะครับ ไม่พอค่อยไปเอามาเพิ่ม โครงสร้างตรงนี้จะ เพิ่มเสาอีกนะครับเพราะว่าเสา เหลืออยู่ไม่ได้ใส่หมดมันแอนนิดนึงนะครับแอนก็คือมีเสาอยู่แล้วเดี๋ยวจะให้พีระเพิ่มไปให้เลยนะครับ ไฟตรงนี้เป็นสปอตไลท์นะฮะนี่ของบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน อันนี้ก็สว่าง คงที่ทั้งคืนนะครับ ใช้สาดโรงรถนะ เย็นๆครับผมบรรยากาศเย็นๆนะ ตัวนี้หินทราย นะครับที่สั่งมาเท แล้วก็ก่อเหลือ บล็อกเนี้ยสั่งมาเผื่อเพราะว่าจะก่อรอบตรงห้องครัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็หินทรายยังต้องได้ใช้อีกนะครับ เด็กๆมานี่มารายงานตัว วุ่นวายจริง ฮะแฝดเหรอ <laughs> Hybrid off grid อันนี้ poly โอเคครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับก็อย่าลืมมา ติดตามชมห้องเก็บของนะครับเสร็จแล้วจะเป็นยังไง งบประมาณตอนนี้นะครับก็ 80,000 แล้วนะครับผมทำมาเรื่อยๆนะครับอาจจะ ดูว่ามันบางที คิดว่าแพงมันก็แพงนะ เพราะว่าผมเนี่ยค่าแรงเนี่ยยอมรับว่าให้ค่าแรงช่างเนี่ยเขา สูงกว่าทั่วไปนิดนึงนะครับเพราะว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยมันของมันแพงนะครับของแพงแล้วก็เราให้เข้ามาทำงานให้เนี่ยช่างแต่ละคนที่ทำเขาทำให้เราเต็มที่นะครับเต็มที่ข้าวปลานะครับบางมื้อผมทำให้กินด้วยเลยถ้าผมอยู่นะครับแล้วก็เครื่องดื่มอะไรตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองไป เป็นแนวดูนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเลยทำได้ถูกกว่าผมเยอะ ถูกกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้ก็ลองดูเนาะเรื่องงบประมาณเนี่ยแพงถูกอยู่ที่เราพิจารณาเลยนะครับ แล้วแต่ที่แล้วแต่เจ้าตัวเรานี่แหละนะฮะ โอเคครับผม ขอบคุณทุกการติดตามเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ